เรารอดก่อน เอาว่าถ้าถึงเราก็ประมาณวันที่เจ็ด
ไม่อันนี้ยังไง
ประมาณลุง
เดี๋ยวเราขอกินเดี๋ยว
ดูนี่
เลยไม่กลับ โล่เดี๋ยวเราขอกิน
เหลืองใช่ไหมอันนู้นเหลืองใช่ไหมเขียวกว่าใช่ไหม พอหลุดล็อกนี้ปุ๊บมันมีทางเดินมีคันนา
เขาเขาว่าจะให้เขายิงอย่างกับติ๊กเลยถ้าไปนู่นผมว่ามันไกลเลยป่ะ
ใช่เอาแค่ล็อกนี้
โอ้ยเราของก็ใกล้ไป
น่าจะปกติเห็นในภาพ
ยิ่งไกลยิ่งโอกาสถูกน้อย เพราะไม่ใช่มืออาชีพ
อันนี้เขากลับ
ก็คืออยู่มุมนี้อ่ะ
ใช่ไว้แบบนี้ไปเลย เห็นไหมเวลาถามก็มาไปไปด้วยเลย
ก็บอกทำสี่สี่สี่จุดไปแค่ที่ตรงไหน
ได้
เดี๋ยวไปทำตรงนู้นก็เดี๋ยว
สี่เตียงเนาะแล้วก็
เดี๋ยวก็ไปทำที่ซุ้มที่อยากใส่ใส่
กล้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ สถานที่สามแรงอ่ะที่มันสถานที่ที่แรงมาก ไม่งั้นมันต้องเป็น ตะกร้าที่มันห่างๆตะกร้าเหมือนเก่ง เออวันนี้เหนือ
เหนือเหมือนกันเหนือความคาดหมาย
อยากกินอีกเย็นนี้ไปพัก
อันนี้เหนืออะไรเหนือขึ้นมาหน่อย
เออเหนือพัทลุง
เหนือพัทลุง
โอเค
เหนือสระบุรี
อันนี้อะไร
โคราช
โคราช
โคราชกำลังอ่วมเนี่ย
น้ำท่วม
น้ำท่วมน้ำท่วม
พริกมันไม่แตก
อยู่สูง
อยู่คอนโด
น้ำปลา
ต่อไปก็คือน้ำปลา
พี่ควรจะมะนาวอย่างยัง
อย่างนี่มะนาวอยู่นี่
ปลาร้าก็กินอยู่แล้ว
ชิมก่อนลูก
ปูชิม
ชิมน้ำมันก่อน
ชิม
เอานะ
เทเท
แค่นี้ก็อร่อยแล้วรับรอง
ใช่ไหม
ยังไงใส่ลูกนาวก่อนนะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ลูกนาวให้มีความเปรี้ยวนิดหน่อย
เขาเรียกลูกนาว
นี่
สาใต้สาใต้
ตลาดใต้เรียกลูกนาวโอเค
อ่ะทานนี่เขียนอะไรเลย เอาเปลือกไม่ต้องใส่
ใส่ไปใส่ไปเลย
ไม่ลงวะ
รวดเร็วทันใจเด้อ
น่ากินมากเลย มะเขืออ่อนมาก
ดีเลยจังหวะ
เดี๋ยวใช้วันที่ห้านะ
ที่บ้านมีเยอะเนอะ
จานจานแล้วน้อง น้องใช้เครื่องเสียงด้วยไหม มีไหม
มีลำโพงเข้ามา
เครื่องเสียงเบอร์ไหนยังไงอ่ะ
เข้าของคนนี้เขาแจ๋วเลย
เหรอ
อันนี้มัน
มีเครื่องเสียงโดยเฉพาะ
ไม่หรอกแต่มันมันต้อง
มีรถแห่ด้วยนะ
อันนี้ได้
เขามาเป็นคันรถเลย
พอแล้ว
เดี๋ยวน้ำมันจืด
บอกพริกยังว่าแหลกอยู่นี่
บอกแล้วว่าพริกยังไม่แหลก
เอาลูกอ่ะ
อ่าทางยาจะต้อง
ช้อนอ่ะ ไปอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ
อร่อยพี่เฟิร์นอร่อยผมบอกแล้วว่ามันอร่อยพี่เฟิร์นตำอร่อยมาก
เป็นไงบ้าง
เอาออกเลย
พริกยังไม่แตก
มาตำพี่โคกเลย
น้องไม่กล้าตำแรงตัวต้องแตก
เออ
ยังไม่แหลกเลย
ไม่มีคนมาขอนะ
ฮะ
เดี๋ยวต้องตำแรง
ว่า
ก็จะก็จะขึ้นคานอ่ะพ่อพูดง่าย
สมัยก่อนเขาบอกว่า
ๆขอลองอยากลอง
เมื่อก่อนอ่ะ
แตกอะไรกัน
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเรายิ่งตำโคกเสียงดังอะผู้ชายจะมาจีบ
เดี๋ยวมันจะแตก
เอออ้าวไปชิมก่อนทีนี้
พี่ยังไม่บอกพี่ป๊อปจะตำใช่ไหม
ลองลองลอง
มาลอง
เอาเลย
เอาสูตรพี่ป๊อปสูตร
ลอง ของเสียก็แบบ
สูตรลำปางสูตรเมือง
ลำปางอ่ะ
เอา
ๆตำเหนือ
เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน
ตำเหนือเอาเอา
ตำเหนือตำเหนือ
เอา
ตำเหนือ
เอาทัพพีออกก่อน
อร่อย
ชิมก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน
ตาตึงถึงกับรังเกียจเอาน้ำออกจนแบบหยดสุดท้ายนะจ๊ะ
ไม่ใช่อ้าวพี่ป๊อปเอา
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวนี้มันไปแพร่หมด
อืม
Very good
อร่อยจริง
ปลาร้ากันหมด
จริง หมด คนเดียวก็หมด
นี่ตำเผื่อพ่อพ่อแม่แม่เขาป่ะ
เดี๋ยวให้เขาตำเองดีกว่า
ให้ตำ
อืม
ส่งเดี๋ยวภาคกลางส่งพี่จูนเข้าประกวด
ไปซื้อไม้ไผ่อะเดี๋ยวเข้ามาปลาไร้กระดูก
อันนี้ตำบ่อยใช่ไหมครับ
ต้อง
ไม่ใส่ปูเหรอ
ต้องลองต้องลอง
ลืมใส่ปู
ไหนไหน
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
อยากใส่มะเขืออีก
อ่าตำลาวป๊อปตำอะไร
ตำลำก็ต้องมีปูใช่ไหม
อันนี้ตำเหนือครับ
เหนือเหนือก็คนอื่น
เหนือ
ละเอียดแล้วมึง
ละเอียดมาก เผ็ดมากแม่บอกเลย
อันนี้ตำหรือว่าบด
คือไม่ต้องใช้เครื่องปั่นแม่ เยี่ยม
เอามาใส่อันนี้หน่อยไหม
เขาใส่น้ำมะขามก่อนเลยเหรอเขาไม่ตำอีนี่ก่อนเหรอ เดี๋ยวมันก็กระเด็นใส่ตาสิ
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับพี่
อ่า ถั่วไม่ใส่เหรอ
ใส่ครับ
อ่าใส่ใส่ถั่วเข้าไป ที่ปลาร้าไม่ใส่
มี
ใช่ใช่
น้ำปลาร้าแม่บัวเรียนไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาร้าไหมอ่ะไม่ใช่
น้ำปลาร้าพี่ใส่พีเจ็ด
เราคือความ
ลืมไปแล้ว
เหมือนคือลืมลืมยางไว้ผมอะ
เออใช่ลืมมะนาว
นี่คือตื่นเช้ามายุงยุงหาม
แต่ห้ามห้ามพูดว่ามียุงอ่ะ
เขาจะมา
ยุงจะออกหัวค่
นอนรีสอร์ทดีกว่า
สบายกว่าเยอะ
สบายกันเยอะ
ำใช่ใช่ชาร์จได้เลย พี่ไปทำห้องคอยนะ
กี่ห้องเลยเนี่ย
ได้
มีห้องรวมด้วยนะพี่บิ๊ก
เลย มีห้องรวมเหรอ รวมรวมยังไงครับ รวม
ไว้ได้นะต้มต
อุ้ยอร่อยมากเลยอะเยี่ย
เราได้จานอร่อยแล้ว
เอาแต่งหน่อยก็ได้เดี๋ยวคนแย่งกันเยอะ
เดี๋ยวตำให้สักครกนะ
สูตรจริงเนาะ
อนุบาลนะอนุบาล
ขนมฝรั่ง
ปูปลาร้าไม่ต้องไม่ต้อง
ปูปลาร้า
มา
นี่ไงกุ้ง
พี่แนนเลยเมื่อกี้
เอามาจากบ้านเอาวันปูปลาร้าคือเอา
ตามตามตามแล้วตอนนี้
พอแล้ว
พอก่อน
เดี๋ยวมีอีกตามหนึ่งก่อน
ตามไป
ตามชุมชน
ท้องเสียก็จะแบบไม่รู้ว่าไปของใครอ่ะ
เออจริง
แน่นัวนะเนี่ย
นี่มอเดอ
อันนี้ดูแบบว่าหน้า
อ่ะเร็ว
พอดีเดี๋ยว
โอ้โหตายมาจ้าทุกคนเร็วเก้า
แค่ทีเดียวมันเลยม่วง
เฮ้ยทีมเดียวกัน
อันนี้ของเฟิร์นอันนี้ของ
ของเฟิร์นจะหมดแล้ว
เพราะว่าอร่อยเหรอ
อร่อย
บ๊อบ
เพราะตัวเอง
เห็ดแม่ปลูกเองนะ
อันนี้ของป๊อปดูพริกซียังไม่แตกละเอียด
กระเด็นใส่แล้ว
ของเฟิร์นก็โอ้ยพริกเยอะเด้อ
พริกเยอะ
เยอะแต่ไม่เผ็ดเลย ป๊อปเลย
เอ้ย
ยังจะ
ถ่ายอยู่
แดงอีกเหรอ
เอาไปก่อน
เอายัง
อันนี้อะไร
ต้มเห็ดเฉยๆที่
ต้มเห็ดใส่
ปิง
อาปิง
ตะลิงปี
เออตะลิงปิง
ผมบนอีก
วนได้
ภาคไหน
วนแล้วกันวน
ขอเป็นปลาได้ไหม
วนวนเริ่มจากคุณของน้องเฟิร์นนะครับ คณะกรรมการจะทำการวิจารณ์แล้ว เริ่ม
มันจะไม่ถูกกันไม่อร่อยยัง
อืม
อืม
ผงชูรสเยอะดี ใส่นิดเดียว
อืม
ไปมา
มะเขือกรอบดี
ตักข้าวมา
อืม
ไม่เอาอะไรนะคิดไม่เอา
ผมก็เป็นกลางหมดเลย
พวกปลามาใส่ปลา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 
เดี๋ยวชิม
ปลาอร่อย
อ่ะมุดไปแล้ว
พี่จูนถึงไหมเอาปลาไหม
เรียกได้
แล้วเราเอาช้อนมาชิม
พี่คุยว่าแกงไหม
เนี่ย ในถุง
กินแบบ เอาถุง
อืมเอาเลย พอยังไม่เติมอะไรแล้วนะน้ำปลาไม่เอา
ครอบครัวเดี๋ยวกิน
ใช่ไหมเพราะว่าเนื้อเนื้อปลาเหมือนปลาทูมาก
ปลาแดดเดียว ปลาตากแค่แดดเดียว ส่งตรงมาจาก ระยอง
ระยอง
เดี๋ยววันเนี่ยมาให้ชิมก่อนเดี๋ยววันแขกมาก็ใช้ปลาตัวนี้ ปูลืมใส่ปูเอา ปูก่อนด้วย ปูเอา ลืมใส่ปู ลืมใส่ปู
เออไม่มีใครใส่ปู
อืม เดี๋ยวเอาใส่ปู
เนื้อเพื่อน
ปูดองเองนะ
ครับสี่เตียง หนึ่งสองสามสี่แล้วก็สี่เตาด้วย เป็นเตาถ่านใช่ไหม เตาถ่าน
ป้าต้องใช้เตาถ่านขึ้นวางบนบนบนแท่นนู้น
เออป้าตาจะต่ออีกอีกอีก
อีกหนึ่งจุด
อีกหนึ่งอีกหนึ่งนี่เนาะอีกหนึ่งช่องให้มันเหมือนกัน
ถ้าอีกหนึ่งช่องต้องเป็นตรงนี้นะพี่จิตรเนาะ
ครับตรงนี้แล้วกัน
ให้ต่อกัน
ต่อนี้มาอีกอันหนึ่งแล้วกัน
ต่อกันได้
ได้ค่ะได้
เสริมใบมะพร้าวพี่
ใช่แล้วเดี๋ยว
มะพร้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาทำเขาต้องตัด
วันที่ห้านี่ก็ได้แต่ตอนเช้าหรือว่าตอนพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้เย็นก็ได้ครับ ก็เป็นหนึ่งสองสามสี่เนาะ สี่จุดแล้วก็เราจะมีวิทยากรใช่ไหม
ประจำแต่ละจุดเขาจะมี ลักษณะการสอนให้เราทำให้หรือให้แขกทำเอง
ให้แขกทำเอง
โอเคเพราะฉะนั้น
มีใครบ้าง
ตรงนี้
ชื่อไหม
วิทยากรประจำกลุ่มนี้แล้วป้าจดไว้มีทั้งหมดสี่กลุ่ม จะมีชายหนึ่งหญิงหนึ่งชายหนึ่งหญิงหนึ่งเพราะว่าผู้ชายจะต้องทำในเรื่องของการขูดมะพร้าวมะพร้าวจะมีล็อกละสามลูกเท่านั้น เขาจะได้สัมผัสการขูดมะพร้าวกระต่ายเราจะมีสี่ชุด
ได้
ขนมจะมีสี่ชุดแล้วก็ปราดเนี่ยเราคุยแล้วพี่เดือนคะ ปราดของเราเนี่ยวันนี้ไม่ได้มาอีกสองคนเนาะ
ผมขอชื่อก่อนดีกว่าจะได้แนะนำถูกเวลาที่แบบ วิทยากรเขาบอกว่าอันนี้แม่เดือนอันนี้แม่นวลอะไร
เดี๋ยวป้าจะมี
เอามีชื่อใช่ไหม
ป้ายชื่อที่เป็นชื่อสั้นๆของเราเราจะมีป้ายชื่อเล่นของทุกคนนะคะแต่เขาเป็นภาษาไทยเนาะ
ครับผมใช่ครับ
เป็นภาษาไทย organize ก็จะเคลียร์เอง
ได้
แล้วก็ป้าก็จะบอกว่ากลุ่มนั้นไม่ว่าวันวันที่นั้นจะเป็นจุดที่หนึ่งจุดสองจุดสามจะเป็นจุดใครมั่งหนึ่ง
อันนี้คร่าวๆประมาณนี้แล้วก็จากนั้นวิธีการทำก็คือมีหนึ่งการขูดมะพร้าวสองการนวดแป้ง
ค่ะ
อ่าแล้วก็
สามการปั้น
สามการปั้นอ่าในแต่ละขั้นตอน
สี่การต้ม
ในสี่การต้มมีสี่ขั้นตอนสี่การต้ม อ่าสองคือการ การอะไรนะปั้น
ปั้นค่ะการนวดแป้งก่อน
การนวดแป้งอ่าเทคนิคการนวด
ค่ะนวดยังไงไม่ให้แป้งแป้งถ้าจะนวดได้ไม่ได้ปราชญ์เขาจะเป็นคนบอก
อ่า
การนวดแป้งในแป้งมันต้องร่อนถ้ามันไม่ร่อนเวลาที่เราปั้นแล้วมันจะแตกลายงา
โอเคขออันนี้ขอ wording นี้ต้องบอกอย่างนี้
ใช่ค่ะจะไม่ความสำคัญ
อ่าโอเค
แป้งไม่ใช่ว่าพอเหลวแล้วเราใช้ได้เลยต้องนวดจนกว่ามันจะกลึงตัวมันเอง
โอเคแค่นี้
เดี๋ยวปราชญ์ที่อยู่ในพื้นที่เขาจะสั่งเขาแล้วว่าให้มือใส่แบบนี้ไว้
ใช่ ใช่แต่ต้องแต่ต้องบอกเทคนิคอันนี้ก่อนนะแต่ว่าต้องต้องนวดอย่างนั้นให้มันจะได้อย่างนี้อ่าใครถ้าถ้าเขามีคำถามอ่ะ
ค่ะ ให้เขาถามปราชญ์ประจำจุดของเขาเลย
นวดให้ถามปราชญ์ถูกต้องแต่เราต้องบอกเทคนิคคร่าวๆก่อน
ค่ะค่ะ
อันที่สามคือการ
ปั้น
ปั้นปั้นยังไง
การแบ่งแป้งถ้าแป้งเท่ากับ เนื้อในของเขาคือไส้
โอเคเพราะฉะนั้นแป้งกับไส้มันจะต้องพอดีกัน
แล้วก็พอดีกัน
โอเค
โดยปราชญ์จะเป็นคนบอกว่าให้ใช้แป้งขนาดไหน
อ่าโอเคเพราะฉะนั้น
นะคะ
keyword อันนี้ก็คือ แป้งกับไส้จะต้อง
จะต้อง balance กันโดยปราชญ์ที่อยู่ประจำจุดจะเป็นคนแนะนำอย่างที่สามคือการต้ม
เท่าๆกัน โอเค โอเคต่อไปอันที่สี่ โอเค
ถ้าลูกมันไม่ลอยออกจากน้ำที่
ครับ
จากนี้ห้ามตักเด็ดขาด
โอเค